เรามาติดตามความเคลื่อนไหว วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย 2021 กันครับ การแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 29 สิงหาคมถึง 4 กันยายน 2564 ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศฟิลิปปินส์ จะไม่มีแชมป์เก่าอย่างญี่ปุ่นที่ขอถอนตัวไปก่อนหน้านี้รวมถึงจีนอดีตแชมป์ 13 สมัยที่จะไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน โดยจะมีทีมที่เข้าร่วมทั้งหมด 8 ทีมประกอบด้วยฟิลิปปินส์ไทยเกาหลีใต้คาซัคสถานไต้หวันอิหร่านออสเตรเลียและอุซเบกิสถาน โดยผลการจับสลากแบ่งกลุ่มมีดังนี้ กลุ่ม A ฟิลิปปินส์คาซัคสถานไต้หวันและอุซเบกิสถาน กลุ่ม B ไทยเกาหลีใต้อิหร่านและออสเตรเลีย ในส่วนการแข่งขันในรอบแรกจะเล่นแบบพบกันหมดในกลุ่มทีมละ 3 เกมเพื่อเป็นการจัดอันดับ และจะแข่งขันต่อในรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยทีมอันดับ 1จะพบกับทีมอันดับ 4 ของอีกกลุ่ม และทีมอันดับ 2จะพบกับทีมอันดับ 3 ของอีกกลุ่มต่อไป ในส่วนวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย จะจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นในระหว่างวันที่ 12 ถึง 19 กันยายน 2564 โดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 16 ทีม และผลการแบ่งกลุ่มมีดังนี้ กลุ่ม A ญี่ปุ่น อินเดีย กาตาร์ บาห์เรน กลุ่ม B อิหร่าน ปากีสถาน ไทย และฮ่องกง กลุ่ม C ออสเตรเลีย จีน ศรีลังกา และคูเวต ส่วนกลุ่ม D เกาหลีใต้ ไต้หวัน คาซัคสถาน และซาอุดิอาระเบีย สำหรับการแข่งขันในรอบแรกจะเล่นแบบพบกันหมดในกลุ่มทีมละ 3 เกม ทีมที่ได้อันดับ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ส่วนทีมอันดับ 3 และ 4 ของแต่ละกลุ่ม จะหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับ 9 ถึง 16 กันต่อไป ติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลทั้งชายและหญิงได้ทางช่อง PPTV โดยรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย มีผลต่ออันดับโลก และมีผลต่อการจัดอันดับทีมที่จะเข้าไปแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกอีกด้วย ดังนั้นสาววอลเลย์บอลไทยมีโอกาสสูง ที่จะได้คะแนนในศึกครั้งนี้ครับ